โอ้โห วันนี้สวยจัง
เขาสวยไหม
สวยมาก
จริงเหรอ
เออ
อ่ะดูว่ามีอะไรเปลี่ยนไป
อุ้ยชุดแดง
อ่ะเธอดูดีๆ เขาสวยอะไร
โอ้ยสวยชุดแบบเซ็กซี่โชว์ตรงนี้ด้วยอ่ะ
เขาสวยอะไร
ทรงผมใหม่สวย
เอาใหม่ที่รักตั้งใจดู
เอาใหม่อะ
ดูทั้งร่างกายเอิญเอิญสวยอะไร
หน้าหูจมูกไลท์มาสวยมากเลยไฮไลท์ดีแต่งหน้าดีมาก
กูสวยอะไร
ก็สวยอะปากแดงนะ สวยดี ชุดนี้เข้ากับเธอนะ เซ็กซี่แซ่บดีทำไมอะ
มึงดูว่าวันนี้มีอะไรเปลี่ยนไป มึงดู
มีอะไรก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
มึงดูดี
อ๋อ คอนแทคเลนส์ใหญ่ขึ้น เอ้า
นี่
อะไรอ่ะ
มึงเห็นไหมเนี่ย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 
อ๋อ เล็บ
เล็บกูเปลี่ยนไป อือหือกูตั้งชื่อให้มันด้วย
เล็บอะไร
เล็บสลิกดก นี่ถ้าสมมุติว่าอยากไปทำเล็บก็บอกว่า พี่ขาขอทำเล็บทรงสลิกดกหน่อยค่ะ
อ๋อ เล็บตอแหล
เล็บทรงสลิกดกเปลี่ยนไปขนาดนี้ มึงดูหัวมึงดู มึงดู
โอเค โอเคกูผิดอะไรของมัน